ธรรมบรรยายเรื่องปฏิจจสมุปบาท ในเสี้ยววินาทีที่มนุษย์คนหนึ่งลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ เราแทบไม่เคยรู้เลยว่าใจของเราถูกพาเข้าสู่วงจรเดิมๆ โดยที่เราไม่ได้เป็นผู้เลือก บางวันเราตื่นมาแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายโดยไม่รู้สาเหตุ บางวันโกรธง่ายโดยไม่เคยตั้งใจ บางวันเศร้าเพียงเพราะคำพูดของใครบางคน ทั้งที่ใจเราไม่อยากเป็นแบบนั้นเลย แต่เราก็ยังเป็น เราก็ยังติดอยู่ในความรู้สึกเดิมๆ คิดซ้ำๆ เจ็บซ้ำๆ ทำซ้ำๆ จนบางครั้งก็สงสัยว่าชีวิตนี้เราควบคุมอะไรได้บ้างจริง ๆ หรือเปล่า หลายคนเชื่อว่าเป็นกรรมเก่า บางคนโทษโชคชะตา บางคนบอกว่าเป็นนิสัยแก้ไม่ได้ แต่ความจริงลึกที่สุดตามที่พระพุทธเจ้าตรัสคือ ชีวิตเราเป็นไปเพราะเหตุและปัจจัยที่เกิดขึ้นสืบต่อกัน โดยที่เราไม่เคยเห็นต้นทางของมันเลย ทุกครั้งที่เราเจ็บปวด ไม่ใช่เพราะโลกตั้งใจทำร้ายเรา แต่เพราะเรามองไม่เห็นว่าอะไรผลักให้ใจเราเป็นแบบนั้น ลองสังเกตดู เคยไหมที่คำพูดแค่คำเดียวของใครสักคนทำให้ใจเราหนักไปทั้งวัน เคยไหมที่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ กลายเป็นความเครียดใหญ่โตในใจโดยไม่รู้ตัว เคยไหมที่ความกังวลเล็กๆ กลายเป็นภูเขางานที่เราปั้นขึ้นเอง มันไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่เกิดจากเหตุเล็กๆ ภายในที่เชื่อมต่อกันเป็นลูกโซ่ เพราะจิตที่ยังไม่เห็นความจริงของมัน นี่แหละครับ คือปฏิจจสมุปบาท ไม่ใช่ธรรมะยากๆสำหรับวิชาการ แต่เป็นความจริงของชีวิตประจำวันที่กำลังเกิดขึ้นในใจเราทุกลมหายใจ เพราะทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งใหญ่โตเสมอไป หลายครั้งมันเริ่มจากความไม่รู้เพียงเสี้ยวเดียวในใจ ไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มาจากไหน ไม่รู้ว่าความคิดนี้เกิดได้อย่างไร ไม่รู้ว่าความอยากนี้ค่อยๆ ลากเราสู่ความเหน็ดเหนื่อยแบบไหน ไม่รู้ว่าโทสะในใจเริ่มต้นจากจุดแค่เล็กเท่าเม็ดทราย แต่กลายเป็นไฟเผาตัวเองทั้งวัน เราจึงใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกชักนำโดยสิ่งซ่อนเร้นในใจ เหมือนคนเดินในห้องมืด ไม่เห็นว่ามีอะไรบ้าง เลยเดินชนไปเรื่อยๆ เจ็บก็เจ็บ แต่ก็ยังเดินซ้ำทางเดิม และทุกครั้งที่เจ็บ เราก็ถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้คำตอบจริง ๆ คือ เพราะเราไม่เคยเห็นว่าเหตุของความเจ็บนั้น เริ่มจากอะไร พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทในคืนวันตรัสรู้ เพราะนี่คือต้นทางของทุกข์ และหนทางแห่งการถอนทุกข์ ท่านเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างมีเหตุของมัน และถ้าเรามองเห็นเหตุได้ เราก็หยุดผลได้ เหมือนเห็นไฟตั้งแต่เป็นเพียงควัน เราก็ดับได้ก่อนลุกไหม้ แต่ถ้าไม่เห็น ไฟก็เผาจนหมดทั้งใจ คนเราทุกวันนี้พยายามแก้ผล พยายามแก้อารมณ์ที่เกิดแล้ว พยายามกลั้นน้ำตาที่ไหลออกมาแล้ว แต่ไม่เคยย้อนกลับไปดูว่า มันเริ่มขึ้นได้อย่างไร นั่นเพราะเราไม่เห็นกระบวนการของใจ ไม่เห็นสายโซ่เหตุปัจจัยที่ทำงานอยู่ตลอด ไม่เห็นว่าความรู้สึกหนึ่งพาไปสู่อีกความรู้สึกหนึ่ง ความคิดหนึ่งพาไปสู่กิจกรรมหนึ่ง การตัดสินใจหนึ่งพาไปสู่ผลลัพธ์อีกแบบหนึ่ง เราถูกลากไปเรื่อยๆ โดยจิตที่ไม่รู้ตัวเอง เหมือนใบไม้ที่ลอยตามกระแสลม ไม่มีทิศ ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีการหยุดคิด เพราะขาดสติ ขาดการเห็นตามจริง ชีวิตจึงวนเวียนเหมือนวงกลม ตื่น ทำงาน เหนื่อย เบื่อ เครียด หลับ แล้วตื่นมาเจอแบบเดิม เจอคนเดิม ปัญหาเดิม ความคิดเดิม ไม่ใช่เพราะโลกไม่เปลี่ยน แต่เพราะเราไม่เคยเห็นสาเหตุในใจที่ทำให้เราติดอยู่ในวงจรนั้น ปฏิจจสมุปบาทจึงไม่ใช่ธรรมะแสนยากสำหรับผู้ปฏิบัติมากมายหรอก แต่คือธรรมะสำหรับคนที่อยากหลุดพ้นจากชีวิตซ้ำๆเดิมๆ คนที่อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงทุกข์แบบเดิม คนที่อยากหยุดพฤติกรรมบางอย่างที่ทำร้ายตัวเอง แต่หยุดไม่ได้สักที และคนที่อยากเข้าใจว่าทำไมใจถึงพาเราไปในทางที่ไม่อยากไป เพราะทันทีที่เรามองเห็นเหตุ ผลก็อ่อนกำลังลง ทันทีที่เรารู้ทันจิต จิตก็เริ่มเปลี่ยน ทันทีที่เรารู้ว่าทุกอย่างมีราก เราก็สามารถถอนรากนั้นได้ เหมือนคนที่เคยคิดว่าปัญหามาจากคนอื่น พอเห็นเหตุจริง ๆ ที่เกิดในใจ เราจะหยุดโทษโลก หยุดโทษคนอื่น แล้วเริ่มเข้าใจว่า ทุกข์เกิดเพราะเราปล่อยให้เหตุเกิด และจากชีวิตที่เคยสับสน หลงทิศ หลงทาง เราจะค่อยๆเห็นหนทางออกจากทุกข์อย่างสง่างาม จากการเห็นความจริงตามที่มันเป็น ไม่ใช่ตามที่ใจหลงคิด นี่แหละครับ คือประตูแรกของปฏิจจสมุปบาท ประตูที่พาใจจากความมืดสู่ความสว่าง จากความสับสนสู่ความเข้าใจ จากทุกข์